สวัสดีครับแฟนๆทุกคนนะครับพบกับเจ๊ดำคลำเป้า เช่นเคยนะครับสามคู่ชูชื่นวิเคราะห์ฟุตบอลแบบจัดเต็มทางแฟนเพจอย่างนี้รวมไปถึงกลุ่มและที่ขึ้นหน้าจอก็ add กันไปได้เลยนะครับวันนี้ค่ำคืนวันพุธนะวันที่เก้าเดือนเก้านะก็เป็นเลขมงคลของหลายๆคนเพราะนั้นมีลีกหนึ่งลีกนำมาฝากกันครับฟินแลนด์ไวท์เฮาส์ลีกาลีกนะครับเตะเวลาสี่ทุ่มครึ่งทั้งสามคู่เลยนะอ้าวเริ่มกันเลยครับอันดับเก้าครับซานาโจเอ็นครับพบกับอันดับสองรองจ่าฝูงอินเตอร์ตูคูนะครับไซนาโจเอ็นชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองนะครับส่วนตูคูชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองจากห้านัดล่าสุดที่ลงเล่นนะครับคู่นี้ head to head เท่ากันเลยครับห้าเกมหลังสุดเสมอไปหนึ่งเกมและชนะไปฝั่งละสองเกมนะครับตัวผู้เล่นครับไซนาโจเอ็นใช้เทโรมันทีล่าครับมาเตฮาราเดกกี้และเอมมานูเอลเลเดสมานะครับส่วนอินเตอร์ตูคูครับมาเยือนวันนี้ใช้ริเกตติ้งครับคอนเนอร์รูอาเน่และเบนจามินคอลมันนะครับคู่นี้อินเตอร์ตูคูบุกมาเสมอไม่ได้เสมอพังทั้งแถบเลยแต่ถ้าชนะสกอร์อะไรก็ตามแฟนๆเฮลั่นๆเลยนะครับ ซึ่งดูแล้วพวกเขาดูดีกว่าซานาโจเอ็นนะแม้ฟอร์มหลังจะไม่ค่อยดีแต่วันนี้เป็นโอกาสดีแค่ประตูเดียวเท่านั้นน่าจะเพียงพอนะครับรอยยิ้มของแฟนๆพร้อมสามแต้มมองไปที่อินเตอร์ตูคูครับไปต่อกันที่คู่ที่สองนะครับสี่ทุ่มครึ่งเหมือนกันนะอันดับสามครับ คู พี เอส ครับพบกับอันดับสิบสองโรวาเนียมี่นะครับ คู พี เอส ชนะสามแพ้สองครับส่วนโรวาเนมี่นี่แพ้ติดต่อกันมาเก้านัดแล้วนะ Head to Head ครับโรวาเนมี่เป็นรองนะครับห้าเกมล่าสุดชนะหนึ่งนัดเสมอสองแล้วก็แพ้ คู พี เอส ไปสองเกมนะครับตัวผู้เล่นครับ คู พี เอส วันนี้ใช้ลุคทาบี้ครับซากูซาวเลเนนและลูคัสรันเคลนะครับส่วนโรวาเนมี่มีซิโมมายันเดอร์ครับคาเลคัสและมาติอัสแทมมิเนนนะครับคู่นี้ คู พี เอส เล่นในบ้านบังคับชนะสองสกอร์เพื่อเสมอตัวลุ้นสกอร์ที่สามเพื่อพาแฟนๆเฮซึ่งจะดำดูว่าแหมโรมาเนมี่อาจจะแพ้ติดมาเก้านัดแต่วันนี้ไม่น่าแพ้เกินสองสกอร์นะเจ๊ดำมองว่าอย่างแย่สุดแพ้ ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม นี่ก็ย่ำแย่พอแล้วเพราะนั้นดูแล้วโอกาสที่จะยิงไม่ถึงมีสูงนะฝั่งเจ้าถิ่น คู พี เอส ครับเพราะนั้นวันนี้มองทีมเยือนครับโรวาเนมี่ครับ ปิดท้ายอันดับสี่ฮอนก้าครับพบกับอันดับหกอิเวสนะครับฮอนก้านี่ชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองครับส่วนอิเวสชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองนะครับคู่นี้ head to head ห้าเกมหลังสุดที่พบกันอิเวสชนะหนึ่งเสมอสองและแพ้ฮอนก้าไปสองนัดนะครับตัวผู้เล่นกันหน่อยนะฮอนก้าวันนี้ใช้เฮนรี่อัลโต้ครับลูคัสคอฟมันและชองมารีดองกูอดีตเด็กปั้นของบาร์เซโลนาเป็นศูนย์หน้านะครับส่วนอิเวสครับมีเฟลิเป้แอสเปอร์เกรนครับแชร์ซิลวาศูนย์หน้าเป็นยารีเมตตาล่านะครับคู่นี้ฮอนก้าบังคับชนะในบ้านตัวเองครับสกอร์ใดก็ได้แฟนๆเฮเลยแต่ถ้าเสมอนี่บ้านใครบ้านพังเลยนะซึ่งดูแล้วฟอร์มหลังฮอนก้าเองเนี่ยหลุดไปเยอะเหมือนกันนะครับแล้วออกเสมอซะเยอะชนะใครค่อนข้างยากดูแล้ววันนี้คู่นี้โอกาสเสมอมีสูงนะดิมิดียูเอสบุกเก็บสามแต้มด้วยซ้ำเพราะนั้นมองทีมเยือนครับ อิเวสครับสรุปสามทีมจะได้พันเป้าคือวันพุธแบบนี้นะครับฟินแลนด์ไวท์เฮาส์ลีกาลีกนะครับอินเตอร์ตูคูโรวาเนมี่และอิเวสนะครับฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้รวมไปถึงกลุ่มแหลกหน้าจอแอบไปได้เลยนะวันนี้เจ๊ดำคำเป้าลาแล้วสวัสดีครับ